เธอสาบานกับตัวเองไว้ภารกิจไหนเธอก็จะคอสเพย์ทุกครั้ง ตัวเธอนั้นจะมีโอกาสในการคอสเพย์เอเลี่ยนสีแดง
เอ๊ะ
100% ส่วนร่างที่ 2 นั้น ตัวเธอก็จะผมสั้นลง โดยอาศัยงานส่งพิซซ่าบังหน้า แต่ว่าแท้จริงแล้วเบื้องหลัง เธอคือนักคอสเพย์ระดับตำนานร่างหนึ่ง slow ร่างสองจะเป็นแข็งแกร่ง เมื่อปลุกพลังเธอได้แล้ว เธอก็จะกลายเป็นจิ้งจอกเทาผู้บัญชาการหน่วยสืบราชการลับ FOX เธอเป็นผู้บริหารค่ายคอสเพย์ไร้ปานี target ของเธอก็ยังคงเป็นเอเลี่ยนแล้วก็สีแดง Ability คือลด damage knockback โจมตี area มี talent ไม่โดน warp ไม่โดนสาบลดราคา buff ป้องกัน buff โจมตี พิชิตชัยตำนาน ถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าจะเคยเล่นไปแล้ว แต่ว่าน่าจะไปได้ประมาณด่านแบบ 20-30 อะไรประมาณเนี้ย เรามาเริ่มต้นกันที่เลเวล 21 เลยละกัน เพราะว่าตั้งแต่เล่นมาใน map นี้เนี่ย อันนี้คือเลเวลแรกเลยที่ทำให้ผมแพ้เว้ย ซึ่งในด่านนี้จะเจอบันบันสีดำ floating ตัวสีแดงที่เป็นปัญหา ดังนั้นการจัดทีมของผมนั้นจัดไปยังไงก็ช่างแม่งมัน แตกอยู่ดี เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุ่มแมวให้ผมเว้ย ซึ่งผมจะใส่แมวตัวนี้มาแมวเศรษฐี ตัวนี้มันจะให้ combo การเงินเพิ่มขึ้น ใส่พายพายเพิ่มไปตัวหนึ่ง ถ้าเจ๊กับแคสลี่ไม่โดนสุ่มทิ้งอ่ะ มันมีโอกาสที่จะชนะอยู่นะ แล้วตัวรับตีนฝั่งผมก็โดนสุ่มทิ้งไปเรียบร้อย พายพายก็ไม่มาไซเบอร์แคทตัวแรกแล้วกัน เล่นแบบนี้คือมันสนุกตรงที่แบบ เราจะต้องแก้สถานการณ์เองอะซาโตรุส่งไปเลย อ๋อนี่ไงตัวแท้งบันบันสีดำมาแล้ว มีซากุระยืนรับตีนให้อยู่ นโยไปหนึ่งที นี่ไง แมวหุ่นกระป๋อง ตัวนี้จะลด damage สีดำ สุ่มรอบนี้ดีกว่ารอบที่แล้วเว้ย รอบที่แล้วคือแบบสุ่มได้แบบขี้กากมากอะแล้วมันไม่ชนะทางไง แต่ว่ารอบนี้น่าจะชนะทางอยู่ มีหุ่นกระป๋องลด damage สีดำ มีแมวเกาะข้างชนะสีแดง มีซากุระถึกกับสีดำได้อยู่รอบเนี้ย มีไซเบอร์แคทคอยซีซีจากวงหลัง
มึงจะมารีวิวตัวอะไรวะนุช
โทษที <laughs> เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราคงได้รีวิว
โอ้โหนุชไม่รับผิดชอบต่อสังคมเลยอะนุช
มันไม่ใช่ความผิดฉัน มันคือความผิดของจักรวาล ที่ทำให้ฉันสุ่มไม่ได้แมวดำ ตอนนี้เหลือแค่บันบันสีดำเว้ย น่าจะได้อยู่มั้งนะ ตามแมวแล3ด่านต่อไปจะเจอสีขาวกระจุยกระจาย ผมว่าผมจะไปลุยด่าน Uncanny ดีกว่า รู้สึกแบบไม่ได้รีวิวเลย โอเค งั้นขอชนะด่านนี้ก่อนแล้วกัน ไปเลยพายพาย DX ด้วยความถึกของเธอต่อสีแดงจะทำให้เธอชนะสีขาวอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวอะไรกัน แล้วพายพายก็ตายไปนะ มาแล้วหมีกาโฮกไปเลยตัวอะไรก็ไม่รู้ นีโอไปหนึ่งที แมวค้ำถ่อปะผมจะต้องเอาแมวรถไฟนี่แหละเป็นตัวแบก damage เพราะว่าน่าจะเป็นตัวที่ตบสีขาวได้แรงสุดมั้งนะ น่าจะใช่สิ เพราะว่าเจ๊ก็ไม่ค่อยเก่งกับสีขาวซะด้วย โอ้โห หมามาเพียบเลย ไม่ เร็วเร็วเฮ้ยนีโอไปหนึ่งที โอ้โห เกือบแตก Uber ที่ผมสุ่มได้อย่างมากมาย แตกพ่ายไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเจอเข้ากับฝูงหมาบ้าคลั่ง
แกไม่มีตัวต่อกรกับสีขาว แกเตรียมตัวตายได้เลยมนุษย์
อะไรล่ะ แต่ว่าโลกใบนี้นะมีเจ๊อยู่ เจ๊ของฉันน่ะสีขาวสว่างสดใส ตอนนี้ชื่ออะไรวะ เคนชินบานสะพัง อันนี้จะยังไม่ได้ปลุกพลังนะ ได้มาตอนไหนก็จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าผมก็ชอบแบบเปิดเล่นๆทีละใบสองใบ บางทีมันก็ได้มาโดยที่แบบไม่ได้อัดคลิป แล้วผมก็จะลืมไปว่าผมได้มาจากอีเวนต์ไหน โอเค เคลียร์สล็อตไปได้แล้ว เดี๋ยวไปลุยกันในด่าน Uncanny ดีกว่า เรดาร์สมบัติบวกหนึ่ง จะเจอเข้ากับมนุษย์ตัวจิ๋วแล้วก็ราชาปีศาจสีแดงบอกเลยโคตรจะเข้าทางเนี่ย ปล่อยไซเบอร์แคทมาเป็นจัวแรก แคนแคนปะสำหรับตัวนี้ไม่ได้ชื่อว่าแมวดำแล้ว แต่ว่าเป็นจิ้งจอกเทา ซึ่งแน่นอนว่าผมส่งเจมิตามะมาก่อนเป็นตัวแรกนะ
ปีบปีบปีบไม่ได้มารีวิวตัวใหม่แล้วมาเนิร์ด
รีวิวอยู่ ไปเลยเจ้าจิ้งจอกสีเทา แม่สาวผู้บัญชาการนักคอสเพย์แล้วก็พายพายปะสำหรับแม่สาวนักคอสเพย์เนี่ยจะกระโดดยิงเว้ย แน่นอนว่ามันจะ slow โอ้ย เป็นไงเล่าราชาปีศาจโดนลด damage เลย เพราะว่าตัวนี้นั้น knockback แล้วก็ลด damage ตัวสีแดงแล้วก็ตัวเอเลี่ยนยังได้นะเอ้าจิ้งจอกเทาตายไปแล้วเหรอ กำลังอ่าน skill เพลินๆเลย เรียบร้อย ด่านนี้ก็ไม่เห็นจะยากเลยนี่ กระจอกจังวะ เจอซอมบี้มาก่อนไปเลยแคนแคน ลองแมวเศรษฐีดูซิ แล้วก็ไซเบอร์แคท
ให้ไอ้เจ้าพวกคนจน อย่ามาขวางทางเรานะ บังซีนเราหมดเลย ปีบปีบปีบก็มึงเสลอไปอยู่ด้านหลังเอง ไหนเนี่ยไอ้เจ้าคนจนต่อปากต่อคำนะ เดินบังกูอีก
โอ้ยเจอกอริลล่า เจอตัว barrier หนา มีใครเจาะ barrier ได้บ้างเนี่ย มีไซเบอร์แคทเจาะ barrier ได้อยู่ แล้วก็ไปเลยซากุระไปยืนรับตีนเอเลี่ยนซอมบี้ ไซเบอร์แคทนั้นจะมี talent เจาะ barrier นะอย่างได้ว่ะกาลิกาลิกาลิบ้าดานี่ข้าโดนเจาะ barrier แล้วเนี่ย
ปีบปีบปีบใช่แล้วเราจะเจาะ barrier แกเอง
เป็น อย่าเจาะ barrier เราเลยนะ เราขอโทษ
ปีบปีบปีบไม่ได้
เรียบร้อยนะ เคลียร์ช้างไปได้ แล้วก็ไปเลยจิ้งจอกเทา จิ้งจอกเทานั้นจะลด damage knockback เอเลี่ยน ปล่อยมาที่หลังสุดเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 ฮาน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 ด้านหลัง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮานใจเย็นนีอไปหนึ่งทีแคนแคนไป โอ้ยเกือบแล้วไม่ล่ะห่านแม่งชอบเกรียน มันชอบมุดหลังบ้านผมอะผมไม่ได้โฟกัสจิ้งจอกเทาเลยแม่งเอ้ยไซเบอร์แคทก็แตกไปแล้วตัวแรก จิ้งจอกเทาเป็นตัวที่แบบราคาแพงมาก นกขับเคลื่อนด้วยแก๊สฮิปโปเหล็กอย่างเรานะขับเคลื่อนด้วยส้นตีนนดไม่ได้เอาตัวขี้มาเลย ไม่เป็นไร มีแคสลี่อยู่ แคสลี่สามารถ knockback ตัวเหล็กกลับไปได้เว้ย เป็นไงเอาไปเลยครับเจมิตามะไป slow ตัวเหล็กแล้วก็ไปเลยไซเบอร์แคทไปช่วยเจมิตามะ slow ตัวเหล็กเฮปอนดนี่แกจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะมนุษย์ไม่เอาตัวตบขี้มาเลยนะเดี๋ยวนี้อาเฮือไม่จำเป็นหรอกตัวตบขี้นะเอาตัว knockback มาก็พอฉันจะ knockback แกไปสุดขอบโลกแล้วฉันก็จะตบบ้านแกโลกกลมรู้หรือเปล่านุชโลกไม่ได้แบนไม่มีสุดขอบโลกนุชต่อให้แกจะ knockback ฉันไปสุดขอบโลกแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมาบรรจบกันอีกทีนุช ไม่จริงฉันไม่เชื่อโลกนี้แบนแกอย่ามาหลอกฉันพวกแกมันคือองค์กรเบื้องหลังที่จะปกปิดความลับของโลกใบนี้แกไม่ต้องการให้มนุษยชาติล่วงรู้ว่าโลกนี้แบนแล้วแต่มึงเลยนุช เป็นไงล่ะตัวตบขี้อะไรไร้สาระเว้ยแคสลี่ผมนี่แหละ knockback ไปสุดขอบป้อม แล้วตบบ้านมันจ้วงดาวในท่อระบายน้ำด่านนี้เหมือนว่าจะเจอสีขาวเยอะนะเนี่ยแต่คิดว่าน่าจะได้อยู่ไซเบอร์แคทตัวเดียวก็โคตรแบกทีมแล้ว แล้วก็ไปเลยชิงจอกเทานักคอสเพย์ ซูมมาดูสิ ก็ถือว่าได้อยู่แล้วก็พายพาย ซูมมาดูสิพายพายเดินช้าๆหน่อย พายพายก็ ต่อมาก็เจมิตามะ
ปีบปีบปีบมนุษย์มึงสนใจศัตรูก่อน
มนุษย์มึงสนใจศัตรูก่อน เจมิตามะนั้นเจ๊ครับ มือบังอะเจ๊แต่เหมือนเจ๊จะไม่ค่อยมีนะ ไปเดี๋ยวเจอนกกระจอกเทศแย่แล้วโอ้ยไม่น่าเลยกูทำอะไรลงไปเนี่ย น่าจะสนใจศัตรูที่อยู่ด้านหน้าก่อน เอ้ยได้อยู่แคสลี่แม่งตบเซิร์กไปดิ แย่แล้วโดนกบตบบ้านอยู่นกกระจอกเทศแม่งก็เอาเรื่องเหลือเกิน โดยการสับเปลี่ยนแมวเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเชื่อในผมศรัทธาในผมเทพกาโอไม่กินเปียกนีโอไปหนึ่งที เริ่มดันได้เว้ยแคสลี่ก่อนเลย ไม่ชนะสีขาวไม่เป็นไรแต่ว่าแคสลี่ damage มันหนักเว้ย เจมิตามะซากุระ แมวเศรษฐีน่าจะชนะแล้ว อบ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 นุชนี่แกลืมเราไปได้ยังไงนุชเราคืออบอบลิ้นยาวที่จะ slow ศัตรูนะนุช เออวะลืมเฉยเลยแต่ว่าเคลียร์นกกระจอกเทศไปแล้วนะนกกระจอกเทศมันค่อนข้างจะแพ้เทพกาโอผมนะจากที่ผมแบบเล่นมาหลายรอบแล้วสังเกตได้เลย เทพกาโอเนี่ยมันระยะชนะแล้วก็ตบสีขาวแบบโคตรแรงอ่ะความวิตกหลังวันสิ้นโลกโอ้โห เจอม้าน้ำถ้าพายพายอยู่ชนะไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะชนะตัวแรกควรจะเป็นเจมิตามะ ปล่อยแคนแคนไปก่อนไปฟาร์มตังเจมิตามะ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  ปล่อยเจมิตามะมาได้แล้วปล่อยแคนแคนไปไม่ต้องปล่อยไซเบอร์แคทเลยโคตรจะแพ้ทางในด่านเนี้ย มีทั้งตัวซอมบี้มุดดินมีทั้งมาน้ำตีไก่ ปล่อยไซเบอร์แคทไปนี่คือแตกแน่นอนแล้วก็มีอุ๋งอุ๋งแคนแคนตัวเดียวเท่านั้นตบไปแคนแคนมึงไปตบงูแคนแคนใช้เซตปราบซอมบี้ได้เลยสำหรับซากหมีตัวนี้เป็นตัวที่ผมเริ่มอัปเกรดแล้วใกล้จะเลเวล40แล้วเว้ยเป็นไงโอ้ตบซอมบี้ทีเดียวอย่างแรงนะ แต่ว่ายังตบหมาตัวแทงไม่ตาย บ้านะนั่นเป็นไงเอาอย่างเจ็บนะ ใจเย็นๆ เอาเป็นซับเทอราก่อนละกัน โคตรเถื่อนอะหมีซอมบี้นีโอไปหนึ่งที พายพายปะเอาไปยืนรับตีนมาน้ำ แล้วก็ซากุระมา เฮ้ย อุงอุงเข้าหลัง มาดูซิว่าบ้านมันหรือว่าบ้านผมเนี่ยอะไรจะแตกก่อนกันเว้ยงงงงงงไอ้เจ้ามนุษย์บ้านแกไม่รอดอ่ะเฮ้อได้มา300,000ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ